สวัสดีครับ พบกับช่างบอลขึ้นแขนขึ้นหนักขึ้นดักพอนะครับ ครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวเป็นงานขึ้นดักไก่ป่านะครับซึ่งส่งงานพร้อมกับกระเป๋าไก่ นี่ครับ3ชุดนะครับ แล้วก็กระเป๋าไก่เชือกผูกขาไก่นะครับ ครับผมช่างบอลก็มารีวิวงาน ส่งให้ลูกค้านะครับ ส่งงานให้ลูกค้านะครับ ต่อสายหน้าด้วย PE ครับ N เบอร์90นะครับ ก็ เป็นสีน้ำตาลครับ สังเกตสวยๆนะครับ3ชุดถ้าแบบนี้เป็น ราคา 1,300 บาทนะครับ ถ้าเป็นบ่วงเดียวนะครับ หรือเอาผีเสื้อ1ชุด15หลัก บ่วงเดียว2 1,300 บาทเหมือนกันครับ ถ้าชอบแบบนี้ ก็ติดต่อมาที่เบอร์ 0839172872 ครับช่างบอลขึ้น ช่างบอลนะครับ ครับผมมันหูนะครับอันนี้ไก่ต่อช่างบอลครับ หูขาว หูขาวครับ ตอนนี้ ก็ ทับตัวเมียอยู่ครับ ไม่ได้ออกต่อ ตัวนู้นตัวหนึ่งครับ ครับผมไม่มีอะไรมากนะครับก็คือมา รีวิว ส่งงานครับให้ลูกค้า ก็ รายละเอียดงาน เป็นเชือกหนังถักนะครับลงหลักเป็นเชือกหนังถัก ไม่ได้เชือกไนล่อนนะครับ ผมไม่เอาเชือกไนล่อนมาทำให้นะครับ เนี่ย สนใจก็ทักมาก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่างบอลนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ติดตามไว้ครับก็มีสาระดีๆหรือคลิปดีๆมาฝากให้ พี่น้อง ชาว ชอบต่อไก่นะครับเนาะต่อนกต่อไก่ นะครับเนาะ ก็ราคาไม่แพงครับโทรมาสอบถามราคาอีกได้ครับมีหลายราคานะครับเนาะ ครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 17 เดือน 3 ปี 63 นะครับ ก็คือทำเสร็จแล้วส่งทำเสร็จแล้วส่งนะครับ ช่างบอลก็ลูกค้าก็ พอเยอะพอสมควรนะครับ ก็ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่โทรมาสั่งจองคืนช่างบอลทุกท่านนะครับ ทุกท่านที่ได้รับของไปหรือยังไม่ได้รับก็ขอขอบคุณ ทุกท่านนะครับ ผมขอขอบคุณจริงๆครับ นะครับเนาะ ครับผมวันนี้ ก็ฝากกดติดตามช่างบอลด้วยนะครับ ก็ มันผิดพลาดบกพร่องอะไรก็ขอโทษขออภัยนะครับ ที่ส่งผิดหรือยังไงครับ มันหลายเจ้าก็มีการหลงลืมนะครับก็ ไม่มีอะไรมากก็ขอสวัสดีครับ